มา unbox ของรางวัลจาก Mission to the Moon กันค่ะ
อันนี้เป็น self investment หรือการลงทุนตัวเองที่ชัดเจนนะฮะ
จากคลิปนี้นะคะที่ปิงปองได้มีการเล่นแคมเปญแผ่นเสียง Mission กับ Mission to the Moon นะคะ แล้วเราก็ติดหนึ่งในสามที่ได้รับของรางวัลกันค่ะ เดี๋ยวมา unbox ดูกันว่าของรางวัลที่ Mission to the Moon ส่งมาให้มีอะไรกันบ้างนะคะนะคะ ใหญ่มากดูแล้วก็เนี่ย กระดาษห่อก็จะเป็นตัวแบบ Mission ดูดิ ไม่แกะยากขนาดนี้ นี่มันก็จะเป็นกล่องสโนปี้นะคะทุกคน น่ารักมาก ว้าว ดีใจอะแก ฉันจะเก็บกล่องนี้ไว้ ดูดิ นี่คือของที่ได้มานะคะ อย่างแรกจะเป็นเมาส์ค่ะทุกคน เมาส์แบบนี้ เป็นลายสโนปี้น่ารักมาก นี่นี่เป็นสายชาร์จแบต สายชาร์จแบตอลังการอยู่นะว่าไป นี่สายชาร์จแบตสโนปี้ อืมอืม เออ มันติดอะไรไว้ไม่รู้ว่ามันเป็นแผ่นรองเมาส์เราได้ จริงๆมันมีสามสีนะคะ แต่เราได้เป็นสีแดง ใหญ่มาก ขออนุญาตไม่แกะออกมาเพราะว่าเดี๋ยวม้วนเก็บกลับไม่ได้นะคะสิ่งที่อยากได้ที่สุดคืออันนี้ คืออันนี้ หูฟังค่ะ มา มาแกะดูกัน เราบอกว่าเราจะพยายามแกะอย่างทะนุถนอม แต่นี่ ทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ แล้วสีมันก็น่ารักมาก นี่ดู แล้วมันสามารถปรับความยาวได้อีกไหมอะอ๋อ ปรับได้ โอเค เย้ และนี่ก็คือของรางวัลทั้งหมดนะคะ ขอขอบคุณทาง Mission to the Moon นะคะ นอกจากจะทำพอดแคสต์ทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ยังมาแจกของรางวัลอีกมาแจกบ่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะไปร่วมแคมเปญกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย